การออกเสียงคำที่มีรอเรือ ลอลิง เป็นพยัญชนะต้น
เรามาฝึกอ่านออกเสียงกันเลยนะคะ การออกเสียงคำที่มีรอเรือ ลอลิงเป็นพยัญชนะต้น คำแรก รวดเร็ว เรียนรู้ รับรอง เรื่องราว รอยลำ ล้ำเลิศ ไล่เลี่ย ลวดลาย รุมล้อม ราบลุ่ม ล้างรูป ล่องเรือ ต่อไปก็เป็นการอ่านออกเสียงประโยคที่มีรอเรือสลับลอลิงนะคะ เล็กลอดรั้วเล็กๆอย่างลนลาน เรือล่องลอยไปไม่เห็นร่องรอย เราเลื่อนรถไปจอดหน้าร้านเลิศรส ต่อไปก็เป็นการอ่านออกเสียงคำที่มีอักษรควบแท้ค่ะ กลับ แขวน แตร เปลี่ยน ครอบคลุม ตรวจตรา ขลุกขลิก กลมเกลียว ขรุขระ ไขว่คว้า พลาดพลั้ง กว้างขวาง ต่อไปการอ่านออกเสียงคำที่มีอักษรควบไม่แท้ค่ะ ทราบ จริง สร้าง ทราย เศรษฐี สายสร้อย ทรุดโทรม โศกเศร้า ต้นไทร ทรวดทรง สินทรัพย์ แทรกซึม เด็กๆพอจะอ่านได้ไหมคะ ก็ลองฝึกฝนกันนะคะ เปิดเทอม เราก็มาฝึกอ่านกันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ